เป็นสารโบกนะคะจากดีดีโมฮินีค่ะ
Don't know anything else about something about Pinthu Center. When I went home, uh, to offer bhog, I go back home the following
สักครู่นะคะ
झिलमिल सितारे बनकर उड़ के वतन में जाए, आए परम पिता से मंगल मिलन मनाए। झिलमिल सितारे बनकर उड़ के वतन में जाए, आए परम पिता से मंगल मिलन मनाए। झिलमिल सितारे बनकर।
สักครู่ค่ะ สักครู่นะคะ ในเสียงมันหาย ไป
Taking everyone's loveful remembrances,
นำความรัก การจดจำระลึกถึงที่
and I went to
เต็มไปด้วยความรักของทุกคนขึ้น ไป
Baba to offer bhog
ฉันเองก็ไปหาบาบาเพื่อที่จะ
on behalf of
offer โบก
the family here.
ในนามของครอบครัว
Baba,
บาบา
with lot of love,
ด้วยความรักอย่างมากมาย
welcomed us to
ก็ต้อนรับพวกเรา
his region, his place, our lovely subtle regions.
เข้าไปยังอาณาเขตของท่านไปใน Subtle Region ที่เต็ม พลังที่เต็มไปด้วยความ ก็ให้กับทั้งชุมนุมด้วย
And then
แล้ว
Baba looked at me, I shared Drishti.
บาบาก็มองดูฉัน ฉันก็แบ่งปันดริชตีแลกเปลี่ยนดริชตี
And today Baba,
ในวันนี้เนี่ย บา บา
with his hands,
ด้วยมือของท่าน
created a symbol like this, you know, like
ท่านก็ทำสัญลักษณ์นะ คะ
my hands are.
เหมือนเอามือทั้งสองมาประกบกันเนี่ย
Hmm. Adi, how will it be? Yeah, yours are better. <laughs> Mine.
เอามือทั้งสองมาแล้วก็แบบเอาสันเอาตรงข้อมือมาชนกันแหละ บาบารู้
Gathering of
วันนี้เป็นชุมนุมพิเศษ
Pravritti, couples and
ของผู้ที่เป็นคู่แล้วก็ครอบครัว
families. So Baba says,
ดังนั้นบาบา บอกว่า
so it's like being together,
เนอะมันเป็นเหมือนกับการอยู่ร่วมกันน่ะ
but being like lotus.
แต่ขอให้อยู่เหมือนกับดอกบัว
Together,
อยู่ด้วยกันนะ
but also like lotus.
แต่ ขอให้อยู่เหมือนกับดอกบัวด้วย
Increasing the power
เพิ่มพลัง
of your awareness.
ของสำนึกรู้ของเราให้มันมีมากขึ้น
You have to make your awareness
ทำให้จิตสำนึกของ
very natural and powerful.
เรานั้นน่ะมันเป็นธรรมชาติแล้วก็ทรงพลัง
Because
เพราะว่า
you have knowledge,
ลูกมีความ รู้
but what is the power of knowledge?
และอะไรล่ะที่เป็นพลังของ
You have yoga,
ความรู้มีโยคะนั้นคืออะไร
but what is power of yoga? So Baba said
บาบาบอกว่า
to have at this time
ในเวลาเนี้ยค่ะ
a powerful stage
ที่จะมีสภาพที่ สูงส่งนั้น
is very, very important.
เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
There are two things Baba said
ๆมีสองสิ่งที่บาบาพูด
to keep yourself protected
ให้ทำให้ตนเอง
from the influences
ได้รับการปกป้องจากอิทธิพล
and also of atmosphere.
และ บรรยากาศ
Because
เพราะว่า
your duty is to
หน้าที่ของลูก
change atmosphere,
ก็คือ การเปลี่ยนบรรยากาศ
not to be affected by the atmosphere.
ไม่ใช่ถูกกระทบจากบรรยากาศที่เกิด
Baba says some children,
บาบาบอกว่าลูกบางคน
when they are affected,
เขาก็ถูกกระทบ
then their thoughts,
แล้วความคิดของพวกเขาบทสนทนาของพวกเขา
their conversation, everything, uh, you could feel that it has been
ก็จะรู้สึกได้เลยว่า
influenced.
มันตกภายใต้อิทธิพล
It's not original.
มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นแบบของดั้งเดิม
Now, as it is your return journey,
เนาะ ตอนนี้มันเป็นเหมือนกับการเดินทางกลับ
Baba is looking at us.
บาบาเองก็มองดูเรา
Whatever you still have to do at Confluence Age,
อะไรก็ตามที่ยังต้องทำในสังกรรมยุคนี้
but always remember
ขอให้จดจำอยู่เสมอ
that I have to
ว่า ฉัน
return home.
จะต้องกลับบ้าน
Brahma Baba,
บรามาบาบา
our Dadi is always, always
ดาดี้ของเราเสมอเสมอเลยค่ะ
just gave a signal of
ให้สัญญาณ
we have to go home, we have to return home.
กับเรา ว่าเราต้องกลับบ้าน เราต้องกลับบ้าน
According to today's circumstances, any time
ตามสภาพแวดล้อมของ โลกทุกวันนี้ค่ะ
soul could leave body, yeah? Any time.
ดวงวิญญาณนั้นก็จา กร่างตอนไหนก็ได้
But those who have this practice,
แต่คนที่มีการ
I have to return home,
ฝึกฝนนี้ว่าฉันจะต้องกลับบ้าน
they will Fly from here
พวกเขาก็จะ โบยบินจากที่
via subtle regions, they just go
นี่ ผ่านอาณาเขตที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ไปยังบ้านของ
to their home.
พวกเขา
Otherwise, these days,
ไม่อย่างนั้นแล้ว
as people are stumbling now,
เหมือนกับที่ผู้คนนั้นน่ะเขาล้มลุกคลุกคลานไปด้วย
their mind, intellect,
จิตใจสติปัญญาเมื่อดวงวิญญาณ
so is when the soul sleep, they stumble. But you have to go.
พวกเขาล้มลุกคลุกคลานแต่
Mm.
ลูกนั้นต้องไป
So it's a very, very important practice.
เป็นเรื่องเป็นการฝึกฝนที่สำคัญมากๆแล้วบาบาก็บอกว่า
And then Baba said, awareness of time, not what is happening,
สำนึกรู้ในเวลาไม่ใช่กับ อะไรที่มันเกิด
but we are at confluence age.
แต่ว่าเรานั้นอยู่ในสังกัมยุคนี้
Always remember,
จดจำอยู่เสมอ
I am at confluence age,
ฉันอยู่ในสังกัมยุค
and also Baba has created
และ บาบาได้สร้าง
a special space of subtle regions.
พื้นที่พิเศษของ อาณาเขต ที่ละเอียดอ่อน
Always in the mind, I am at confluence age,
เตือนไว้ อยู่เสมอ
and also I, my other space is
อีกสเปซหนึ่งของฉันคือ
subtle region.
Subtle Region
So Baba
ดังนั้น
at confluence age is your companion,
บาบาในสังกัมยุคนี้ท่าน เป็นมิตรร่วมทาง
and you are also Baba's helpers, no?
และเราเองก็เช่นเดียวกัน
Baba's, you do Baba's seva, Baba's task.
เราทำงานรับใช้ของบาบา ทำงานของ ท่าน
So Baba says, confluence age,
ดัง นั้นบาบาจึงบอกว่าสังกัมยุค
Baba is with you.
บาบาอยู่กับลูก
And in subtle region,
และในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อน
Baba is also with you.
บาบาก็ อยู่กับลูกด้วย
So Baba wants to give
บาบาต้องการที่จะให้
a thought
ความคิดแหละนะ
to all, all of you,
คะ กับพวกเราทุก คน
especially those who have come
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
for the retreat,
คนที่ได้มารีทรีต
that creates such spiritual relationship,
สร้างความสัมพันธ์ที่เป็นจิตวิญญาณ
alokik relationship,
ความสัมพันธ์ที่เป็นอาโลกิก
that others kind of feel inspired
ที่คนอื่นน่ะเขาจะได้
that we also want to
แรงบันดาลใจ
live this kind of life.
ว่าฉันเองก็อยากที่จะดำเนิน ชีวิตแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
They don't see your renunciation or,
อย่าให้เขาได้มอง
you know, what we will have to do,
เห็นการสละละทิ้งถึงสิ่งที่เธอต้องทำ
these principles, discipline we can't follow.
กฎเกณฑ์หลักการอะไรก็ตามต่างๆเหล่านั้นทั้งหมด
So your fortune
ดังนั้นน่ะมันเป็นโชค
should be visible
โชคของเราควรที่จะปรากฏให้เห็นอยู่บนใบหน้า
on your face. So Baba gave, especially for the core team,
โดยเฉพาะอย่าง ยิ่งกับคอทีมชาว
Peace Village Nivasis,
Peace Village
everyone, and our guests, everyone.
เนาะทุกๆคนเลย
Baba gave lots of
บาบาได้ให้ความรักการจดจำและลึกถึงอย่างมากๆให้กับทุกๆคน
love remembrances to everyone. थोड़ा सा हिंदी में बताते हैं, <laughs> इंग्लिश में, क्योंकि सारे विश्व में सुन।
ค่ะ อันนี้เป็นสารโบกนะคะ ต้องเป็นเหมือนกับตัวอย่างแล้วนะคะ